คนส่วนใหญ่แล้วมักจะไม่อยากให้คนที่เรารักเราเป็นห่วง เราหวังดี ไม่อยากให้คนเหล่านั้นเนี่ยมาทำสิ่งเดิมๆ สิ่งที่เรารู้สึกว่ามันทำแล้วมันลำบาก อย่างถ้าเป็นผู้ใหญ่ เป็น เป็นพ่อเป็นแม่ก็ดี ก็มักจะบอกให้ลูกนะว่าเรียนให้สูงนะ อย่ากลับมาเป็นแบบเดิมแบบนี้อีก แบบที่พ่อแม่เป็นแล้วก็ลำบากอยู่ ให้เรียนให้สูง ให้จบไปแล้วให้ไปเป็นเจ้าคนนายคน ก็โดยทั่วไปแล้วเราจะบอกกันแบบนี้ เรามักจะบอกให้ผู้ที่เราหวังดีเนี่ยไปในอีกเส้นทางหนึ่งที่เราคิดว่ามันดีกว่า เรามักจะแนะนำกันไปแบบนั้น ซึ่งตัวของคนแนะนำก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทางที่บอกว่าดีมันดี แล้วมันดียังไง เราไม่เคยทำสิ่งนั้น เราไม่เคยเดินบนเส้นทางนั้นมาก่อน แต่เรากลับบอกให้คนที่เรารักเนี่ยไปอีกเส้นทางหนึ่ง ซึ่งก็เป็นการเดินทางไปในความมืดมัว หรือว่าหนทางที่ต่างคนต่างไม่รู้อีกเช่นกันนะครับ ดังนั้นถ้าคนที่เราแนะนำเนี่ยเข้าไป เขาก็ต้องไปเริ่มเรียนรู้เริ่มไปเริ่มต้นใหม่นะครับ ซึ่งมันจะดีหรือมันดีไม่รู้ เขาต้องไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ เขาจะมากลับมาปรึกษามาขอคำแนะนำจากคนที่แนะนำก็ไม่ได้ ผู้ที่ผู้ที่บอกผู้ที่แนะนำไปก็พูดได้ไม่เต็มปากว่าต้องทำแบบนี้แบบนั้นแบบนี้แบบนี้ไปแล้วมันจะเกิดแบบนั้น ถ้าทำแบบนี้มันจะมีผลลัพธ์แบบนี้ก็แนะนำไม่ได้ ก็อันหลังก็ไม่ดี ไอ้ที่แนะนำไปก็ไม่รู้ว่าจะไปเริ่มต้นไปทำอะไรไงให้มันดี ก็ถ้าเกิดว่าเขาไปแล้วเขาเกิดมีปัญหาเกิดปัญหาเกิดความผิดพลาดเกิดความล้มเหลวอะไรก็แล้วแต่เขาจะกลับมาพึ่งพาผู้ที่แนะนำผู้ที่อยู่ข้างหลังก็ไม่ไม่ได้อีก ผมพยายามจะบอกว่า เรา ก่อนที่เราจะบอกก่อนที่เราจะแนะนำก่อนที่เราจะพูดอะไรเราควรที่จะ ผู้เริ่มต้นควรที่จะ รู้แล้วก็เข้าใจ ทำสิ่ง ที่ เราทำอยู่เป็นอยู่เนี่ยให้เข้าใจถ่องแท้ให้รู้ที่มาที่ไปรู้ผลลัพธ์รู้ รู้ก่อนที่จะ สร้างสิ่งของเราให้ดีก่อนก่อนที่จะไป แนะนำผู้อื่น การที่เราจะบอกว่า สิ่งนั้นดีสิ่งนั้นไม่ดีต้องไปทำแบบนั้นแบบนี้เราควรที่จะ บอกเข้าใจก่อนก่อนที่เราจะบอก เราต้องทำ แล้วก็รู้สิ่งนั้นให้ถ่องแท้ก่อนก่อนที่เราจะบอกอะไรใครไป จริงๆ เราควรจะบอกว่ากลับมาทำแบบนี้สิกลับมาทำสิ่งสิ่งนี้ ถ้าเราทำแบบนี้เราจะได้แบบนี้นะให้มาทำด้วยกัน คือไม่ ไม่ต้องผลัก ผลักออก ให้ดึงเข้ามาหาเรา นะครับคนที่เราแนะนำเราควรจะดึง ดึงผู้อื่นเข้ามาหาเราที่สุด ให้กลับมาทำในสิ่งที่เราทำแล้วมันดีเราควรจะสร้างอะไรให้ดีๆแล้วให้คนที่มาทำต่อต่อต่อไป ควรที่จะ เบาแรงนะครับควรที่จะเบาสบายยิ่งขึ้น อ่ามันไม่ควรที่จะ ทำวันนี้ทำเสร็จ จบจบรุ่นคนนี้รุ่นที่มาทำต่อก็ต้องเริ่มทำใหม่อีกเหนื่อยอีกรุ่นที่มาทำต่ออีกก็ต้องเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย แล้วมันไม่ใช่เหนื่อยคงที่อ่ะมันจะเหนื่อยเหนื่อยแล้วก็เหนื่อยเยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่มันควร จะ ดีที่สุดก็คือ รุ่นก่อนทำไว้ เหนื่อยละคนเหนื่อยคนที่มาต่อก็คนเหนื่อยเบาลงเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเบาลงเหนื่อยเบาลงเหนื่อยอีกเหนื่อยอีกเหนื่อยเหนื่อยน้อยที่สุด นะครับ นะลองลองคิดดูว่างานใดๆจะทำแล้วมันจะเป็น แบบที่ผมพูดได้ เราจะมองไม่เห็นเลยใช่ไหมครับว่ามันไม่มีงาน งานใดเป็นแบบนี้ได้ ถ้าสมมุติว่าวันนี้ พูดแบบ คน ตรรกะของคนที่ พอจะมีทุนอยู่ครับแต่ผมไม่ใช่ แบบนั้นนะครับแต่ผมพอจะตีความในแบบของผมออกเหมือนกันนะ ถ้าสมมุติวันนี้ผมมี ธุรกิจตัวหนึ่งเป็นธุรกิจอะไรไม่รู้แหละนะ แต่ธุรกิจตรงนี้ทำเงินได้ดีในวันนี้ นะครับทำเงินได้ดีในวันนี้เราคิดว่าเราทำ ธุรกิจตรงนี้ เงินวันนี้ ทำธุรกิจได้ดีในวันนี้แล้ว บอกว่ามีเงินเยอะๆเก็บเงินเยอะๆไว้ให้ลูก ลูก โตไปลูกจะมีเงินใช้เยอะๆมันก็ถูกในแบบของเราที่เราคิดนะครับว่าเราวันนี้เราอาจจะสะสมเงิน ไว้หลักแสนหลักล้านอะไรก็แล้วแต่ เกิด เรา หมด รุ่นเรานะตายไปหมดละนะ รุ่นลูกก็มาแทนนะครับ เขาก็มาแทน รับ เขาจะทำธุรกิจเขาจะมีแนวคิดมาเราไหมเขาจะบริหารได้มาเราไหมเขาจะ สานต่อ เขาจะทำให้มันเกิดผลกำไรให้เกิดเป็นเงิน ได้มากกว่าเราไหมอันนี้เราไม่รู้ละนะครับ เงินที่เคยมีอยู่สมมุติว่ามีหนึ่งหนึ่งแสน อาจจะ ล้มเหลวล้มละลายมันอาจจะไม่เพิ่มพูนกำไรมากขึ้นหรือ สถานการณ์ภายนอกนะครับสถานการณ์รอบนอก เพราะว่าเงินเนี่ยมันมันมันเป็นของสมมุติขึ้นมาครับมันเป็นของลอยตัว ถ้าเกิดว่า สถานการณ์โลกทั้งหมด เงินเกิดเฟ้อเงินอาจจะไม่มีประโยชน์เงินอาจจะไม่สำคัญหรือว่ามันอาจจะซื้ออะไร ไม่ได้อาจจะซื้ออะไรได้น้อย ค่าของเงินอาจจะลดลงอย่างเงี้ยครับ นะ เงินอาจจะล้มละลายอันนี้มันก็ไม่ได้เกี่ยวมันเป็นปัจจัยภายนอกที่เรา control มันมันไม่ได้นะครับ control มันไม่ได้อยู่แล้ว นี่คือความที่มันไม่มั่นคง นะครับ สิ่งที่เราควรจะทำ ในวันนี้ที่สุดคือสร้างในเรื่องของ ทรัพยากรเรื่องของต้นไม้ เรื่องของ อ่าไม่ไม่อยากให้มองว่าเป็นการเกษตรเพราะการเกษตรที่เราส่งเสริมกันคือทำขาย ตลาดโลกต้องการอะไรเราก็ส่งเสริม ให้ทำสิ่งสิ่งนั้นและขายสิ่งสิ่งนั้น สมมุติว่า เมื่อก่อน ลำไยมันอาจจะกิโลละสามสิบกว่าบาทเกือบสี่สิบ เราก็เทเฮกันปลูก ลำไยสมมตินะครับลำไยแต่พอมันมีเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ใครจะมาซื้อของเราราคาเหมือนเดิมมันก็เป็นไปไม่ได้แล้วครับ มันก็ลดลงลดลงลดลงเราทำไปมันก็ลดลงอะไรก็แล้วแต่ถ้ามัน ถ้าเขาอยาก ได้ใน ปริมาณที่มันราคาถูก เขาก็จะอาจจะล่อก่อนหว่านไปปุ๊บ ให้มันแพงดังนั้นคนก็จะมารุมเทกันลงมาทำ พอมันมีปริมาณเยอะๆเขาก็ สามารถจะซื้อในราคาถูกได้กดราคาอะไรก็แล้วแต่มันนี่มันเป็นเรื่องของการตลาดซึ่งคนที่ทำเนี่ยอย่าง เราเราทำเราจะ คิดไม่ถึงเลยคิดไม่ถึงตรงนี้นะครับเราจะไม่รู้เลยว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร เราก็จะทำเราก็จะทำอะไรแบบเดิมๆแล้วเราก็คิดว่าปีหน้ามันก็คงจะ ดี มันอาจจะมันอาจจะแพงขึ้นหรือว่ามันอาจจะอะไรขึ้นแต่ จำนวนผลผลิตมันไม่ได้ทำแค่เรานะครับ ต่างคนต่างทำครับ มันก็ออกมาเยอะขึ้น มันก็ไอ้ล้น สุดท้ายแล้วเราก็จะพึ่งพาอะไรไม่ได้เลย เราจะขายไม่ออกเราจะมากินมันทั้งหมดเลย มันก็ มันก็ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ มันก็ไม่ได้ ดังนั้นสิ่งที่เราควรจะกลับมาทำตอนนี้ก็คือสร้างทรัพยากรให้ดีที่สุด สร้างไอ้พวกอาหารการกินอะไรพวกนี้นะครับ สร้างป่า สร้างต้นไม้ต่างๆนะครับ ต้นไม้ที่มันหายไปเนาะนะครับ กลับมาปลูก ค่อยทยอยปลูก สวนผลไม้สวนอะไรที่เราปลูกเพื่อขายปลูกเพื่ออะไร เราก็อาจจะค่อยๆทยอยเริ่มแทรกต้นไม้ยืนต้น ไม้ไม้เนื้อแข็ง ไม้เนื้ออ่อนอะไรก็แล้วแต่ เราก็ปลูกสลับกันไปนะครับ ให้มันหลากหลายชนิดนะครับ จากนั้นเราก็ค่อยๆจะแทรกไอ้พวกพืชอาหารการกินนะครับ พืชที่ใช้ในครัวเรือน พืชเป็นมะละกอ เป็นอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ มันมีพืชทั้งหมด มันมีทั้งหมดอยู่ห้าระดับนะครับ พืชสูง กลาง เตี้ย เรี่ยดิน แล้วก็พืชหัว มันในหัวนะครับ เรามักจะถูกสอน หรือว่าเราจะถูกฝึก ถูก ถูกจำกัดอยู่ในเล้าของการปลูกพืชเชิงเดี่ยว ทำเพื่อขายอะไรอย่างเดียวนะครับ บางทีเรามีพื้นที่เรามีสวนกว้างมากนะครับ แต่เรามีพืชแค่อย่างเดียว ในสวนนั้นก็ร้อนมากนะครับ ทำปีหนึ่งหวังผลกำไรหวังแค่ได้เงินแค่รอบเดียวนะครับ แล้วใช้พื้นที่อะไรไม่คุ้มค่าเลยนะครับ เราควรจะมาออกแบบพื้นที่ให้มันปลูกอะไรได้หลายๆอย่างนะครับ <coughs> ตลาด ตลาดจริงๆเราควรจะเอาปากของเราว่าก่อนนะครับ เราจะพึ่งพาอะไรจากพื้นที่ของเราได้บ้างนะครับ ส่วนอันไหนจะทำขายก็ขายไปนะครับ สมมุติเรากินแล้วเนี่ยเราเหลือจากการใช้สอยในการแบ่งปันเราก็ขายไปนะครับ แต่ส่วนที่เราควรจะทำให้ตัวเองได้กินก่อน เราควรจะทำนะครับ เราควรจะปลูกตรงนี้ก่อนนะครับ ดังนั้นถ้าเราทำทำในแบบนี้ถ้ามันมั่นคงถ้ามันพึ่งพาตัวเองได้ เราก็จะไปบอกลูกบอกหลานบอกใครก็ได้ที่เราเรารักเนี่ยบอกให้กลับมาทำทำในส่วนที่เราทำที่เราเป็นอยู่ มันจะเกิด เหตุของ การล่มสลายของเงินเกิดความล่มสลายเกิดจลาจลเกิดอะไรของธุรกิจที่มันล้มเหลวอะไรก็แล้วแต่ เกิดความเดือดร้อนอะไรก็แล้วแต่เรามีกินครับ เรามีกินแล้วก็ เรา จะ สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้นะครับ เรา คนที่อยู่ใน บอกว่าเรามันจะเจริญรุ่งเรืองมันศิวิไลที่สุดอยู่ใน เมือง คนเหล่านี้ คนที่พึ่งพาระบบเงินเป็นหลัก หาเงินได้ใช้จ่ายเงินเป็นซื้อกิน ไม่มีอะไรเป็นของ ตัวเองแล้วบอกว่าการมีเงินเป็นสิ่งที่มั่นคงที่สุดคนเหล่านี้ จริงๆแล้วมันกลวงนะครับ อ่ามันมัน เราดูสมมุติ มีน้ำท่วมนะครับน้ำท่วม มี ภัยพิบัติอะไรต่างๆคนที่อยู่ คนที่ไม่มีทรัพยากรไม่มีอาหารการกินเป็นของตัวเองคนที่ต้องซื้ออะไรต่างๆคนเหล่านี้ มักจะเดือดร้อนกว่าคนที่ กว่าผู้ที่ ปลูกหรือว่าผู้ที่มีอาหารการกินเอง เสมอนะครับ เราเรามักจะเห็นภาพนี้บ่อยๆนะครับ นะ เนี่ยนะครับมันเป็นตรรกะง่ายๆที่เรา ไม่ค่อยจะตีความ เราไปมองข้ามช็อตแต่เราข้ามไปไหนไม่รู้นะครับเราไม่ได้มอง หาอะไรใกล้ๆถ้า เรา มีสิ่งที่เรา สร้างขึ้นมาเป็นทรัพยากรที่แท้จริงเป็น ความมั่นคงที่แท้จริงเนี่ยเราก็จะ สามารถพูดได้เต็มปาก แล้วก็เข้าใจมันได้ดีแล้วก็บอกให้ผู้อื่นให้ว่าให้กลับมาทำแบบเรานะนะครับบอกว่า โตขึ้นเรียนจบหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ให้กลับมา ทำแบบนี้นะทำแบบเดิมแล้วก็เราจะบอกได้ว่าทำแบบนี้มันจะเกิดแบบนี้ ทำแบบนี้มันจะเกิดแบบนั้นมันมองภาพมันมองอะไรมันออกทะลุไปหมดทุกอย่างเราไม่ต้องไป พยายามผลักดันให้ผู้อื่นให้คนที่เรารักหนีแล้วก็ออกไปไกลเราบอกแล้วก็บอกว่าอย่ามาทำแบบนี้ จริงๆไม่ควรจะเป็นแบบนั้นเลยนะครับ ควรจะบอกว่า อ่าให้ มาทำแบบนี้ทำแบบเรานะครับเราควรที่จะเอาคนที่เรารักเราหวงมาอยู่ใกล้ๆเราให้มากที่สุด จริงๆมันควรจะเป็นแบบนี้เนาะนะครับ นะ